สิ่งที่บริษัทได้พัฒนาแล้วก็คิดขึ้นมานั้น เป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อมุ่งเน้นเพื่อให้ผู้ที่เข้ามาร่วมสามารถได้เห็นถึงแนวทางและโอกาสที่มาก ครับและปีนี้ก็เป็นปีที่ สิบสี่ ของงานครบรอบ
วันนี้นะครับนอกเหนือจาก Entertainment ที่เรามาให้มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นนักร้องดารานักแสดงนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากคือการแลกเปลี่ยนประสบการณ์นั่นเอง โดยเฉพาะกับคนที่ได้ประสบความสำเร็จนะครับในรูปแบบธุรกิจนี้แล้วนะครับ วันนี้เราก็มี guest speaker หลายคนเลย ที่จะมาแชร์มุมมองและประสบการณ์ของพวกท่านนั่นเองนะครับ ตอนนี้เรามีหนึ่ง speaker ที่เราอยากจะเรียนเชิญขึ้นมาครับ
ใช่แล้วนะคะ ผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจของ Joy and Coin นะคะ ตอนนี้ท่านอยู่ในตำแหน่ง Manager Twin Network นะคะ ผู้แนะนำเข้าสู่ธุรกิจนะคะทำงานภายใต้สายงานของคุณณัชชุดาและคุณสมเกียรติสิริชววัฒน์ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณจารุวรรณ คงเดชค่ะ มาในหัวข้อถ้าไม่เชื่อแม่ก็ไม่มีวันนี้ค่ะ
เรียนท่านประธาน คณะกรรมการบริหาร คณะ เอ็ม ดี พี และแขกผู้มีเกียรติ ผู้แสวงหาโอกาสดีๆในชีวิตทุกท่าน ดิฉันจารุวรรณ คงเดช เป็นตัวแทนจากภาคใต้ ขอเสียงคนใต้เป็นกำลังใจหน่อยค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะ ดิฉันเป็นชาวจังหวัดพังงา พ่อรับราชการตำรวจคุณแม่ค้าขาย มีพี่น้องสองคน ในวัยเด็ก ดิฉันต้องทำหน้าที่ดูแลบ้านแทนคุณแม่ ที่ต้องออกไปทำอาชีพค้าขาย ทำให้ดิฉันไม่ชอบงานขาย ไม่ชอบออกจากบ้าน ไม่ชอบพูดกับคน แต่ดิฉันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า อาชีพค้าขายทำให้เรามีกินมากกว่าครอบครัวอื่น ส่วนข้าราชการเงินเดือนน้อย ดิฉันจึงตั้งเป้ากับตัวเองว่า โตขึ้นจะต้องเรียนหนังสือสูงๆ เพื่อที่จะมีรายได้ที่ดีและอาชีพที่มั่นคง ในที่สุดดิฉันก็ได้มีโอกาสเรียนจนจบปริญญาโท ในระหว่างเรียนชีวิตไม่ได้เรียบง่ายหรอกค่ะ เพราะดิฉันทำงานเสริมตั้งแต่ระหว่างเรียนปริญญาตรีแล้ว จนจบปริญญาโท มีโอกาสรู้จัก กับธุรกิจ เจ ซี เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จากการแนะนำของคุณแม่ ตอนนั้นดิฉันมีอาการปวดหลังจากการนั่งทำงานเป็นเวลานาน ยาน้ำสมุนไพรจีนหยงหึงในวันนั้นดิฉันยอมรับว่าดีค่ะ แต่ถ้าให้ดิฉันซึ่งเรียนจบปริญญาโท ไปทำธุรกิจขายยาเหมือนที่คุณแม่พยายามบอกเล่านั้นดิฉันทำไม่ได้มันบ้าไปแล้วแน่นอนค่ะ แล้วเหตุผลอะไรล่ะคะ ที่ทำไมดิฉันมาประสบความสำเร็จในวันนี้ เพราะดิฉันเริ่มเชื่อคุณแม่ รักคุณแม่ มีอยู่เหตุการณ์หนึ่ง คุณแม่ของดิฉันเกิดอุบัติเหตุ ต้องนอนโรงพยาบาลหลายเดือน เดินไม่ได้ ไม่มีใครดูแล เพราะตอนนั้น ครอบครัวของเราพ่อแม่แยกทางกันอยู่ คุณแม่มีเหตุผลที่จะไม่บอกเล่าเรื่องราวการเจ็บป่วยของท่านให้ดิฉันทราบ เพราะไม่อยากให้ดิฉันลางาน ไม่อยากให้ดิฉันไม่สบายใจ ดิฉันเริ่มตระหนักว่าการที่ดิฉันเป็นคนบ้างาน ทำงานยอมขาย แรง เวลาขายชีวิตเพื่อคนอื่น แต่ไม่เคยสนใจดูแลครอบครัวเลย แล้ววันหนึ่งดิฉันจะสำเร็จไปเพื่อใครคะ ดิฉันยอมตัดสินใจ ทิ้งชีวิต อายุ ยี่สิบหก ปีกับการเรียนจบปริญญาโทในตอนนั้นที่มีโอกาสก้าวหน้าในชีวิตกลับบ้านจังหวัดพังงาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แต่ก็ยังไม่เคยค่ะ ที่จะละกับการทำงานในฐานะลูกจ้างเลยไปสมัครทำงาน หน่วยงานราชการใกล้บ้านเงินเดือน แปดพัน บาท และเริ่มต้นทำธุรกิจ เจ ซี แต่จากการที่ดิฉัน ไม่ชอบงานขายไม่ชอบพูดกับคน คุณแม่อีกนั่นแหละค่ะจึงแนะนำให้ดิฉัน ไปเริ่มต้นเรียนรู้ เข้าคอร์ส อบรมฟังสัมมนา ดิฉันเริ่มซึมซับบรรยากาศ เข้าใจ เจ ซี มากขึ้น และที่สำคัญดิฉันเห็นว่ามีหลายคนที่ไม่เก่ง ไม่มีความรู้ แล้วโดยเฉพาะดิฉันเห็นคุณแม่ค่ะ คุณแม่จบป สี่ ทำงาน เจ ซี มีรายได้วันละ สองพัน ห้าพัน วันละหมื่น แต่ดิฉันจบปริญญาโททำไมดิฉันทำไม่ได้ที่ดิฉันทำไม่ได้เพราะดิฉันไม่ตั้งใจทำต่างหาก เมื่อความชอบ เกิดขึ้น ความเข้าใจเกิดขึ้นจากทำไม่ได้ก็ทำได้ตัดสินใจลาออกจากงานประจำเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ พร้อมกับรับตำแหน่ง manager ตำแหน่งแรกของบริษัททันทีค่ะ และ ตอนนั้นดิฉันเขียนบอกกับตัวเองว่าอย่างไรคะ ดิฉันบอกกับตัวเองว่า ชีวิตนี้จะไม่ขอเป็นลูกจ้างใครแล้วจะขอลิขิตรายได้ของตัวเอง ถ้าจะจนจะลำบาก ก็เป็นเพราะเราทำไม่ได้เองต่างหากค่ะ การตัดสินใจในวันนั้นทำให้ดิฉันต้องทำงานอย่างเต็มที่ ทำทุกวันทำทุกที่ทำทุกเวลามีการวางแผน กำหนดเป้าหมายวิเคราะห์ลูกค้า ส่งผลให้มีรายรับเดือนแรกมากถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะ ดิฉัน เริ่มดีใจกับรายรับเพราะดิฉันเป็นคนชอบเงิน แต่สิ่งหนึ่ง ที่ดิฉันเริ่มรู้สึกคือชีวิตที่มีความสุข จากอดีตไม่เคยทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว ไม่เคยกินข้าวด้วยกัน ไม่เคยไปไหนด้วยกัน หรือแทบจะไม่ได้คุยกับคนที่บ้านเลยเพราะไม่มีเรื่องอะไรที่จะคุยค่ะ แต่ พอดิฉันได้มาทำธุรกิจ J C เรามีเรื่องคุยกันทุกวัน ได้กินข้าวร่วมกันทำงานด้วยกัน ดิฉันคิดว่านี่คือสิ่งที่เรียกว่าความสุขที่เงินหาซื้อไม่ได้ค่ะ คนทำงานย่อมมีปัญหาอุปสรรค ดิฉันมีโอกาสไปขยายงานไกลมากไกลบ้านถึงจังหวัดหนองคาย แน่นอนค่ะ ไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือไม่ แต่เพียงเพราะได้คุยกับทีมงาน ที่เขาบอกดิฉันว่า เขาอยากมีรายได้ที่ดีอยากสำเร็จเช่นเดียวกันอยากปลดหนี้มีอนาคตให้กับครอบครัวดิฉันตัดสินใจลุยค่ะ แต่ทันทีที่ทำงานก็เจอปัญหาเพราะไม่มีสาขาในวันนั้น ดิฉันส่งสินค้าทางไปรษณีย์แน่นอนค่ะยาแตกขาดทุนย่อยยับค่ะ แต่เพราะอะไร ดิฉันถึงอดทนสู้ล่ะคะ เพราะดิฉันเชื่อมั่นในธุรกิจ J C และสิ่งที่ดิฉันคิดก็เป็นความจริง บริษัทยิ่งเติบโตยิ่งพัฒนา ตลอดระยะเวลาปีนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่สิบสี่พิสูจน์ให้ดิฉันเห็นแล้วว่า จากวิสัยทัศน์ และการเข้าใจธุรกิจพร้อมกับการยืนหยัด เคียงข้างกับสมาชิก ของดร.สมชายหัชลีลหาไม่มีปัญหาอะไรที่ท่านจะแก้ไม่ได้ค่ะ จากวันนั้นเราอยู่ไกลสาขาส่งงานไม่ได้ ท่านก็มีระบบ e-wallet ตอนนี้สามารถส่งงานได้ทั่วโลกค่ะ ปัญหา การจัดส่งสินค้า ลูกค้าอยู่ไกลไม่สะดวกเข้าสาขาเราก็มีระบบ เจ ซี Delivery ค่ะ ซึ่งจัดส่งสินค้าตรงถึงมือคุณค่ะ วันนี้ดิฉันภูมิใจกับนวัตกรรม รถ M Shop หรือเรียกว่ารถติดล้อ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลสาขามากแค่ไหน แต่ถ้ามีรถตรงนี้สามารถเข้าไปถึงบ้านคุณได้ทันทีไม่รวยตอนนี้แล้วจะรวยตอนไหนคะ นะ ขอขอบคุณ ผู้สร้างเครื่องมือบรมอาจารย์ของธุรกิจ ที่เป็นมากกว่าคำว่าเครือข่ายดร.สมชายหัชลีละหาค่ะ รางวัลแห่งความสำเร็จในวันนี้ ดิฉันได้รับมากมาย แต่อดที่จะกล่าวรู้สึกขอบคุณอยู่ในใจสำหรับผู้ที่มีแรงบันดาลใจและผลักดันให้ดิฉันมาประสบความสำเร็จ Super President ณัชชุดาสมเกียรติสิริชววัฒน์ค่ะ President อภิชนละอชัยกุลค่ะ President ธนยาขวัญจิโรจน์ค่ะ President บรรเจิดแก้วสมวงศ์ค่ะ ท่านคือแบบอย่างของความสำเร็จของดิฉัน และในวันนี้ รางวัลแห่งความสำเร็จดิฉันขึ้นตำแหน่งจริงๆแล้วตอนนี้อยู่ที่ตำแหน่ง Director Twin ค่ะ และมีโอกาสขึ้นตำแหน่งใหม่ทุกปีมีโอกาสซื้อบ้านรถสร้างทรัพย์สินมูลค่ามากกว่าสี่สิบล้านบาทค่ะ ถ้าย้อนเวลาไปในอดีต ดิฉัน ไม่เชื่อคุณแม่ในวันนั้น ยังคงใช้ความเก่ง คิดว่าตัวเองจบปริญญาโท หรือต่อให้ดิฉันเรียนจบปริญญาเอก ดิฉันคำนวณว่า ดิฉันคงต้องทำงานถึงหนึ่งร้อยปีเพื่อให้มีรายได้มากเท่านี้ ดิฉันได้รับกับ เจ ซี ไม่ต่ำกว่าสี่สิบล้านบาทแล้วค่ะ วันนี้ ถ้าทุกคนกำลังค้นหาคำตอบของอาชีพที่ดีที่สุด วันนี้ ทุกคนมีโอกาสเจอแล้วที่นี่ค่ะเหมือนที่ดิฉันได้รับโอกาสดีๆในชีวิตมีแล้วที่ เจ ซี เชื่อตัดสินใจลงมือทำทุกคนเป็น President Twin ได้แน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ เลยครับ ดัง ๆ เลย Very inspirational over there, ladies and gentlemen. คุณจารุวรรณ คงเดชนะโอ้โห ฟังแล้วขนลุกเลยนะครับ เต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็พลังแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริง ๆ นะครับ
ใช่แล้ว
กับหัวข้อถ้าไม่เชื่อแม่ก็ไม่มีวันนี้นะครับ
อืมเนี่ยแหละค่ะ เป็นเพราะว่าเชื่อแม่นะคะ วันนี้ประสบความสำเร็จในเวลาอันรวดเร็ว แล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวด้วยนะคะ
ใช่ครับ เมื่อกี้แอบเห็น วี ที อาร์ แล้วครับ พลิกชีวิตเลยนะครับ ภายในไม่กี่ปี
ค่ะ
เรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่งครับ